สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มเก็บแบงค์ร้อยได้เอาไปหยอดตู้ทำบุญ ที่วัดดอนใหญ่คลอง 8 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนายพงศักดิ์เหล่าจันทร์อายุ 36 ปีชาวจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนางอัมพวาเหล่าจันทร์อายุ 33 ปี และลูกชายอายุ 10 ขวบได้เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่เนื่องจากถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 032761งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานายพงศักดิ์เหล่าจันทร์เปิดเผยว่าเมื่อประมาณวันที่ 13 พฤศจิกายน 64 ตนเองได้พาภรรยาและลูกออกมากินก๋วยเตี๋ยวที่ปากทางเข้าถนนเลียบคลอง 7 และกำลังจะกลับบ้านเห็นแบงค์ร้อยตกอยู่บนถนนจึงเก็บมา โดยมีเชือกสีเหลืองพันอยู่มองดูน่าจะเป็นเงินผ้าป่าหรือเงินกฐินจึงเก็บเข้าบ้านและเล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวบอกว่าให้นำเงินมาทำบุญที่วัดนี้ โดยนำเงิน 100 บาทที่เก็บได้นั้นมาใส่ตู้ทำบุญไอ้ไข่และหาซื้อเลขท้าย 761 ของแบงค์ร้อยใบนั้นเผอิญไปตรงกับในแผงลอตเตอรี่ที่มีอยู่1ใบก็อธิษฐานต่อหน้าไอ้ไข่ขอให้มีโชคลาภให้มีความสุขร่มเย็นเป็นสุข เงินที่ได้ในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็จะถวายทำบุญให้กับเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่และสร้างบ้านหลังเล็กๆ เพื่ออยู่อาศัย และเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกตามปกติตนเองและครอบครัวก็จะมาไหว้พระและชมโบสถ์สีเงินแห่งนี้อยู่เป็นประจำเพราะมีความสวยงามหาดูได้ยาก แต่สิ่งที่เป็นที่พึ่งทางใจในการมีโชคลาภก็คงจะไม่พ้นไอ้ไข่ทุกครั้ง วันนี้ชีวิตสมดังปรารถนานำพาครอบครัวมีความสุขทางด้านนางสมบูรณ์เจือมิ่งอายุ 60 ปี ชาวบ้านคลองเก้าผู้โชคดีอีกรายถูกรางวัลที่ 5 จำนวน 3 ใบ หลังจากที่ได้มากราบขอพรและโชคลาภจากไอ้ไข่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ